อันนี้จะเป็นตลาด ป้ามันมีของหลาย ของ
20 บาทจ่ายไปเลยค่ะ เพื่อเสียกันฝนของเราเว้ยเขาสิใส่ไปยามตรงโยคุ้มแท้
<laughs> พี่แอนนี่สู่ชีวิตอีหลีวะ
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะชีวิตดาราฮอลลีวูด สวัสดีเด้อสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เขามาตลาดนัดประคาดวันจันทร์อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเมื่อนี้วันจันทร์ที่เป็นวันจันทร์ที่ฝนตกแต่ว่าคนที่มาตลาดเนี่ยก็แบบเยอะนะตลาดเยอะคนก็เยอะ
กลางโฮม เก่า
ฝนตกนี่มันเป็นอุปสรรคเลย
อันนี้เราก็มาซื้อหอมแดง
มาค่ะ เนาะ
ในภาษาไทยเรียบก็ได้
สิ้นหลอดค่ะ
ค่ะ
นี่สิ้นหลอดค่ะพี่น้องค่ะ
กินหลอดแดดเดียว
สิ้นหลอดแดดเดียว
วันนี้เพิ่นบ่ได้ทอด
วันนี้เพิ่นไม่ได้ทอดอาทิตย์วันงานนี่เพิ่นได้ทอดให้เฮาอยู่แซ่บผู้หยังนี่
สิ้นหลอดมีแต่ทั้งนี้เด้เขาเอิ้นสิ้นหลอดทั้งอื่นบ่เอิ้นสิ้นหลอดทั้งอื่นเอิ้น
สิ้นหลอด สิ้น ทาง
อ๋อ
เนื้อแดด
อื่นเอิ้นหยัง
เป็นเนื้อแดดเดียว
โอ้เนื้อแดดเดียวแสดงว่า
เนื้อแดดเดียว แปลกแก้ว
ทางไทยเป็นเนื้อแดดเดียวทั้งนี้เอิ้นสิ้นหลอดอันเดียวกันนะแต่ว่า
เฮาอยู่ไกลละ สิ้นหลอดอันเดียวกันคนละชื่อ
แม่น
นะ
อันอยู่ใกล้ลาวลาว
ไปเฮา ป้าเลยเบิ่งประหลาด
อันนี้คือสวยแท้
เขาคือเบิ่งคนละทาง
เดี๋ยวเขา
แล้วเบิ่งประหลาด
เด้ ป่าป้าตลาด เอาไงเนี่ย
อันนี้เป็นตลาดพี่น้องฟังลาวมาขายของเด้อจ้าเด้อส่วนมากคนสิหลายแต่โซนนี่แหละเพราะว่าของ
เอา 10บาทจ้ะแม่ เอาน้องการหลบหลบหลบ
หลาย
หลบท่านผู้ชม10 บาทคือกันจ้ะ
ป้าคันโฮมอันนี้
ไหน
นี่เด้คันโฮมบักหลายนึงนี่
โอ้ย ก็นึกว่ามันมีอีหยังที่แปลก
เอากระเบื้องเลี้ยวไปคันโฮมเต้
อีกอันนึง
ฝนตกแรงมากเลยนะคะเขาก็เลยได้มาซื้อ
เสื้อกันฝน
แต่กระเปียกแล้วได้เครื่องนึง
เพิ่งจะคิดได้ นึกว่าฝนมันสิหยุดเอาไปเอามามันละตกแห้งไปด่า แต่มันไม่ใช่อุปสรรคนะคะพี่น้องคะ20 บาทจ่ายไปเลยค่ะ เพื่อเสียกันฝนของเราเว้ยเขาสิใส่ไปยามตรงโยคุ้มแท้ คุ้มแท้คุ้มแท้
แล้วก็สิใส่เสื้อกันฝนไปลุยตลาด
จ้ะ
ว่ามีหมวกพร้อม
มีหมวกพร้อม โคตรเท่โคตรจับ
พร้อมแล้ว
ไปกันเลย
ป้ามันนี่ของหลาย ของ
แม่เขาปุ่นเพิ่นมาก
มีผักสดมีของ
ตะก้อนเหรอเบิร์ดทำหรอ
โอ้
โอ้โห รถมาได้วะ
โลละ500
ปกติเขาเจ้าขายกันโลเท่าไหร่
ปะ ปลาเข็ง
เพิ่นเอาไปซอยจุ
ไส้ ไส้จู้ปลานี่บ่ ปลา
เอาไปทำอันนี้หรือเปล่าปลาจุ่ม
เออ
เออบ่เป็นซอยจุดอกเว้ย
<laughs>
เพิ่นก็หมายถึงว่าเขาเอาไปสไลด์สไลด์แล้วเขาก็ไปจุ่มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
เออ
บนบ่แม่นซอยจุคือเนื้อเด้ออย่าเข้าใจผิด
เอาบ่ล่ะเอาตัวใดตัวน้อยตัวใหญ่
ใหญ่เนาะ ก็มีหมูกินอยู่กินสองคนเขากินบ่ได้ดอก
ไปลาบกระแทกไปหน่อย ลาบไปต้มยำกระแซ่บ
ว่า
โอ
ซีนมันจะเหลืองมาโตมาเลย
้
ใกล้ๆปลาซับ
ไปเฮ็ดจังไดคือไดมันมานี่จ้ะ
คนไหลมองก็มีตกเบ็ดก็มี
ป้า
ไปซื้อต่อเอา ตกเบ็ดในหัวซักได้แหละตกนี่ เขาจังสิแดน ตีนไก่อยู่ใส่สันนี่
<laughs> อ้า เขาคือเป็นแต่อยากหัวจ้ะ
ย่างจนเมื่อยแล้วเนาะ
<laughs> เป็นนี่สู่ชีวิตอีหลีวะ
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะชีวิตดาราฮอลลีวูด
แบกหอมหอมมาละ30 บาทได้บักหลายนึง
ย่างเร็วมาเลยยานคอหัก
ว่าเป็นแบกแต่อยู่ทั้งหัวได้ถือกะถือมาดิ
อยากเต้นใส่หมอลำก็อยากเต้น เดี๋ยวอีหยังก่อน
ไปเอาของไปไปรถ
เอาของแวรถกันเนาะเขาค่อยไปหาข้าวปุ้นเนาะ
เออ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ้านสวนแล้วเด้อจ้า หลังจากที่เฮาไปย่างตลาดตากฝนมากับพี่อันนี้ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะคะ ก็อย่างที่ว่าเฮาว่าเฮาสิเฮ็ด น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้นกะทิเนาะเดี๋ยวเฮาก็ต้องมาหว่านแหเอา ปลานิ่นขึ้น แม่อ้วนล่ะเป็นคนหว่าน โอ้
แตกบ่นอกคือลูกหนักแต่ว่า
<laughs> ว่า
มากูดมานั่นจนว่าเขา
โอ้ค่ะ
เสี้ยนแหจังไหนนี่วัน
เดี๋ยวมันก็หลุดออกเอง
เอาออกเขา
อันนี้จะเป็นหม้อกะทิวาย
โอ้ ว้าวมันจะเป็นสิ
มันต้องเขย่า
มันต้องเขย่า ไปเบิ่งหม้อขนมจีนก่อน ปืด เขายังบดท่านเอเอาปลาไปตำใส่พริกแกงอยู่
ใส่สิเฮ็ด
อันนี้หอมหอมได้มาจากตลาด มัดละ30 บาทได้มัดบักใหญ่หนึ่งเฮ็ดขันสม
โอ้ย แซ่บดัง ปลาไปแกะ
นี่พ่อลุง กองเสีย
กองเชียร์
กองเสียเสียทุกอย่างก่อนมันจัง
เปื่อย
เปื่อย ละลายในปาก
ละลายในปาก อันนี้ปลาเอาไปแกะ แกะแล้วตำตำเลยเด้อ
เอาแกะให้นะ
สุกบ่ล่ะ
ห่อนสุกอยู่
ชุกหน่อย
สุกหน่อย
โอ้ยนี่คือ
ๆอึบอันนี้อันพริกแกงต้องการตำไว้พริกแกงหอมกระชายกระเทียม แม่แกะปลาให้แน่
วางเงินไหน
จังไหนวันที่10วันที่11เห็นเขาไงหักกับไก่เพราะเรามันบ่มี
มาข้อกสเขาให้
ของอีแมว ได้ตั้งนู่นเอ็ด
ไปเป็นบางคนเนาะ
หอมทะลุจอ
<laughs> กะทิเนาะ
คั่วกะทิให้หอมหอม
เออ แล้วค่อยเอาเครื่องมาผัด
คั่วหน้าเตา
อันหน้าทงไก่นี่ไม่เกี่ยวเขาไม่สีเลยบอกว่า
พี่น้องขั้นตอนต่อไปเฮาสิผัดเนื้อปลาใส่สมุนไพรกะทิแตกมันโยะโยะ
กะทิพ่อบ่หันมา
พี่เป็นกองอันนี้เอามาผัดซื่อๆนี่นะคะเขาก็ค่อยๆพัดนี่
บานใส่หมดแล้ว
พริกแกงวันนี้ได้เป็นพริกแกงแกงใต้ พริกแกงใต้ใส่กันกับพริกแกง พริกแกงไตปลา
ว้าว
เหลืองดีขนาดเลยล่ะค่ะวันนี้เขาก็มาผัด นี่ นี่ มันจะบละเอียดคือปันปันใดก็ได้ยำตอนหั่นล่ะ
โอ้
สุดยอดไหมพี่น้องคะเดี๋ยวล้างกระทะก่อนเด้อบัดนี้เด้อใหม่ๆนี่ละ
เกือบไหม
ใหม่ๆนี่ละมันหอม แปะหอมอะนะ เอาเกินหอมแปะขิว บ่ล่ะพอดีหั่นล่ะ น้ำมาแล้ว นี่ค่ะพี่น้องคะคนมาที่นี่
อุ้ยเป็นตาแซ่บหลาย ว่าในใส่กะทิด้วยนี่
บ่แล้ว
น้ำเขาก็เฮ็ดหม้อใหญ่แท้
เนาะการ
เขาก็เฮ็ดหลายแท้
ว่ามัน เลี้ยงลูก
ว้าวใส่ปลาแดกลงไป
กะทินิดนึง
กะทิ
เหล้ากระเทินเหล้าโคราช ใครกิน
ว้าย
โอ้
เอามันฟ่องใส่เป็นทานด้วยเด้นี่
ระเบิด
ทานแตกบ่นะ
เออ
บ่ทาน
อุ๊ยหนังใหม่
เขาเอิ้นระเบิด
เตานี่สูเฮ็ดอีหยังกันสั่นนี่
เอานี่เนี่ย
สิลวกอันนั้นสิลวกผักบุ้ง
กางเกงปลาหมึกพี่แอนนี่ไหม
เนาะกางเกงปลา
เป็นยังมันสิจมติ
เออย่านกลางย่านกลางมันลง
ดี
ปื
ดีพอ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 เอาเดี๋ยวค่อยๆซิมไปค่อยๆปรุงไปมันค่อยสิได้รสชาติ
ด
ที่เราต้องการ
อืม
พอละพอละพอละยกขึ้นยกขึ้น มานี่เอ้ยถือ้
อุ ย พอแล้วเอื้อยพอแล้วหัวมันสิลง
เออบ่เป็นหยังดอก
หัวปลาเข็งบอกว่าติ
อืมหัวปลาเค็งดอก
หัวปลาเข็งซื่อๆแหมสิไปย่านที่หยัง
อันนี้ก็สิเฮ็ดคั้นส้มเด้อจ้าเด้อหอม คั้นส้มหอมหอมบัว นี่จ้าเฮาก็สิทุบแบบนี้เลยค่ะ <laughs> ผู้ใดสิเป็นผู้คั้นนี่แม่
แม่ล้อม
ว้าว
แม่ล้อม แม่ล้อมโซ่ฝีมืออีก
ปลา ล้างผัก ผักหอม
ข้าวไปสม
อันเอาใส่อันนี้บอก
ถ้าเอาไปกินกับเขานะไม่เรียกเอาก็ได้เรียกเอาแต่พวกหัวพวกหางมันจะ
เอาหัวเออหัวมันน่ะนะ
เออเรียกเอา
กินกับขนมจีน
มันอะไรล่ะ
เออ
เออไปเคาะ
เอาหัวอะไรนะอันหิวเข่าก็ว่าหิวเข่าเด้อ
หิว หิว
หิวแย่ว
ให้แม่บุญล้อมเลยเด้
ให้แม่บุญ
โอ้
อ
ล้อม
ไปคั่นส้ม ล้างเสร็จแล้วจ้า ได้พูนๆเลย ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนยุ้มหัวแล้วนะคะ
นางเอ้ยว่ามันสิลุกบ่ขึ้น
ยุ้มหัวน้องๆอิ่มเบิดแล้วไม่ยุ้มหัว
มันได้หน่อยเนาะน้ำกระปุ่นโบกเสยเนาะ
ยุ้มหัวเด็กน้อย
แล้ว พวกคนบ่ถอดน้ำเนาะคันอิ่มแล้วคือข้าเอาไป
ว้ายค่ะ
โอ
เสียง้บอกออกมากินแล้ว อีหลีนั่นน่ะ
เดี๋ยวใส่จักหน้อย
ไปเลย
เอาสิสิว่า
ก่อน
ตัง
ได้ไหม
กินจ้ำมาให้ตัง
หั่นเลยจ้าแม่ลอม
เป็นปลาเป็นพักมิแต่แม่ล้อมหั่นละเด้อผู้อื่นคันบ่แซ่บคือเล่า
แม่ลอม Channel แม่ลอม Channel
ผู้อื่นคันบ่แซ่บคือยายล้อมดอก
เดี๋ยวจะไปล้างอีกตัวกัน
ฮะ
เดี๋ยวก็จะไปล้างน้ำหุ้ม
เอาน้องมาชำระล้างนะคะ
หยุมหัว
แล้วก็เอาไปหยุมหัวอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
เออ
ใช่
ทราบพนักกิจน้อง
เอาไม่ได้ใส่เข่าจีแม่
เออก็รอบนี้จะใส่
ๆยัง
อ๋อ
ข้าวใส่หยอดชูรสแล้ว
ปืด
อร่อย
บงมันสีมันเขียวแต่กินกับโคตรหึ่นเลย
ถ้าแนวบะล้างมาสิกินได้
ใช่เขาชื่อว่าเหม็นเขียวสิน้องกา นั่นแหละคำว่าเหม็นเขียวมาจากผัก น้ำเขียวเขียวมันที่มันเหม็นนี่
หลังจากที่เฮาล้างเอาไหม หลังจากที่เฮาล้างแล้วนะคะเฮาก็เอามาคั่นเลยเทื่อนี้ใส่เกลือแล้วเรียบร้อยแล้วก็ แจ่วเขาใส่พร้อมหอมบัวคั่นหอมบัวเด้อจ้า สุดยอด
บ่เห็นไข่ปิ้ง
เอาผงชูรสมาหยอดจักหน่อยนึง
ผงชูรสจ้า
มาหยอดจักหน่อยนึง
ต้องหยอดเด้สุรสนี่เดี๋ยว
ผงชูรสมานะจ้า
ไม่งั้นมันไม่นัว
ใส่เลยจ้าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อ แต่ว่าใส่หลายโพดกับทอด
พอดีใส่หลายโพดกับว่าแซ่บบัดนี้
นี่จ้าเฮากะสิเอา sticky rice นะคะใส่ลงไปในหอมคั้นของเรา
อ๋อ พ่อแบบนี้เขาขนาด
ปั้นข้าวปั้นข้าว
อันนี้ปั้นเข่าเด้อหอมคั้นเนาะ
เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
แล้วแล้วจ้า
พูดพาพี่น้องไปเมืองดูหมอ อ้วนน่ะ
เปิด
สดแบบที่นี่เมื่อกองพักค่ะพี่น้องเมื่อพักกินกับอัน พัก กินให้มันหัวเขียวไปีเลยนะ
ขนมจ น กินหัวเขียว
เออ
ใส่แม่คนให้เบิ่งนะ
ควรนะ
เปิด
น้ำยากะทิแซ่บๆมีหอดอันเท้าไก่
ตีนไก่นี่แหละ
ตีนไก่
ไหนมันหาว่าเท่าเดี๋ยวมันมาถึงสูตร
คุณน่ะพี่น้อง เว้ยบอกแต่พี่น้องมึงเพิ่นว่ามาให้เอิ้นพี่น้อง
สุคนสุคน
สุคน
เบิ่งโน่นล่ะเพี้ยนเพี้ยนทุกคนพุ่นน่ะเบิ่งโน่น
เออเพี้ยนเพี้ยน
เพี้ยนเพียนเนาะ
เพี้ยนเพี้ยน เบิ่ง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 พี่น้องป้องไปลุงป้าน้าอาเบิ่งซอยกัน
บอกพี่น้องเอาพี่น้องจะของเอาเด้อเดี๋ยว
ตักเลย
จวดจวด
เขียนเขียน
เบิ่ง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 
เขียนซ้ำเด้อ
ว่านน่ะ
ได้จังคัน แม่น
ไปกินข้าวปุ้นนำกันเด้อจ้า
มาเด้อ มาเด้อ เสียงฮ้องคือหิวแฮงๆ นี่ล่ะ
บ่หิวจังได๋ เกือบแม่นตายอยู่กลางตลาด
เพี้ยน มาเด้อ เพี้ยน
ฝนเพิ่ง
เพื่อนเพื่อน
ฝนตกแฮงบ่ตอนนั้น
คักบ่คุณลุง กินกับหอม หอมหอมเลย แห้งเลยเนาะ
แต่บางคนก็หลายเนาะ
คนหลายครับ
ขนาดฝนน่ะ
ฝนบ่ได้เป็นอุปสรรค
กะมื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนสูตรพี่แอนนี่นะคะ สูตรไทยลาว น้ำกะทิตีนไก่แซ่บหลายเนาะ แล้วก็ได้ไปย่างตลาด ตอนฝนตกพร้อมมื้อนี้ม่วนคักเลยค่ะ กะข้างล่างก็ยังกินแบบอร่อยอร่อยอยู่เลยค่ะ แต่น้องกาลก็อิ่มแล้วเด้อ น้องกาลก็สิขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องกาลด้วยเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย